สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่าก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่าอีกแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ก็ไม่อยากอยากทำกับข้าวเนาะ รู้สึกว่าเบื่ออาหารนะทานอะไรก็เบื่อแล้วก็ลองมาทำพอลล่าจะทำไข่ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่าเลยเพื่อนนะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปมาชมกันเลยนะคะ กระทะกับน้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมโขลกนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ ส่วนมากกระเทียมพอล่าก็จะโขลกอ่าเอาเปลือกไปด้วยมันจะหอมเนาะพอล่าไม่ไม่แกะเปลือกมันออกนะคะโขลกทั้งเปลือกเลยนะคะ ก็จะปะไข่ประมาณห้าฟองเนาะห้าใบนะคะพอล่าก็จะ เจียวไข่ก่อนผัดนะคะเพื่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ เจียวไข่ให้เหลืองก่อนนะคะค่อยเอาผักลงนะคะ อันนี้สไตล์พอล่าเองนะเพื่อนนะคะ ใครอยากลองทำทานก็ลองดูนะคะ เราอยากอะไรก็อร่อยหมดนะเพื่อนใช่ไหมคะ <laughs> เราจะเอาไข่ให้สุกเลยนะคะเพื่อนนะคะ เวลาผัด จะได้สวยจะไม่แตก เดี๋ยวนะพอแล้วก็แบ่งไข่ไปครึ่งกระทะนะ ก็จะเอาพวก ผักนะมีผักอะไรบ้างก็มีอ่าหอมหอมอ่อนเนาะหอมหัวใหญ่อ่อนแล้วก็มีอ่าต้นหอมมีมะเขือเทศแล้วก็มีแคปซิคัมนะคะเพื่อนนะคะแล้วก็จะผัดนะคะผัดผักนะคะก่อนนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไข่ <laughs> ตอนนี้ก็คนนะคะผัดผัก ให้สุกก่อนนะคะเพื่อนค่อยคลุกเข้ากับไข่เนาะนะคะ ให้ผักสุกนิดนึงนะคะตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ เริ่ม คลุกไข่เข้าด้วยกันเลยนะคะผัดเข้าไปด้วยกันเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะตามที่เห็นนี่แหละค่ะเพื่อนนะคนไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ น่าทานนะเพื่อนสีสัน ดูสิ เมนูนี้ก็คิดเองทำเองนะเพื่อนนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไข่รวมมิตร <laughs> ง่ายๆสไตล์พอล่า
เพื่อนเปรี้ยวก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะ
ใส่ซอสมะเขือเทศเลยค่ะ
ปรุงด้วยซอสมะเขือเทศมันก็จะเปรี้ยวนะคะเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ อ่า ชอบหวานเนาะ ก็ใส่น้ำตาลนะผัดเปรี้ยวหวาน
หวานก็คือใส่น้ำตาลนะคะ
เปรี้ยวก็มาซอสมะเขือเทศ หวานก็น้ำตาลเนาะ
ชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะเพื่อนแล้วแต่ชอบเนาะ
ใส่เข้าไปตามชอบนะคะเพื่อน นะคะชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละนะคะ ปรุงตามใจตัวเองเลย นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
คนอค่ะเพิ่มความอร่อยนะคะ
คะนอนะคะต้องใส่เลยคะนอผงนี่เพิ่มความอร่อยนะคะ ขาดไม่ได้นะพอล่านะคะ ถ้าผัดก็ต้องใส่นะคะ
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ก็ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ เหยาะซีอิ๊วขาวด้วยค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะสุกแล้วค่อยชิมรสเนาะนะคะ ผัดผักไม่ต้องนานนะเพื่อนนะคะ
ผัดพอผักสุกนะคะเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวผักจะจะเหลืองมันจะไม่คงทน มันจะไม่สดนะคะ ต้องผัดยังไงให้ผักสดเนาะ สีสันน่ารับประทานนะคะเพื่อน นะคะ ปกติคนบางคนก็จะผัดไฟแรง แต่พอล่าก็จะผัดผัดไฟกลางๆนิดนึงนะคะ ไปเรื่อยๆใจเย็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เติม อ่า ซอสหอยนางรมนะคะ ชิมแล้วนะคะ ยังไม่ถึงใจก็เติมนิดนึงเพื่อความอร่อยนะคะเพื่อน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะ อ่า สุกและพอใจนั่นแหละค่ะนะคะเพื่อน <laughs> ทำเองกินเองตามใจตัวเองนะคะ ตอนนี้พอล่าก็ว่าชิมแล้วรสชาติอร่อยแล้วค่ะนะคะ ก็เตรียม จะเสร็จแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยชิมรสแล้วนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็ไปจัด จานเสิร์ฟได้เลยค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมจานเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะเพื่อน วันนี้พอล่าไม่ได้ทานโชว์เพื่อนนะคะ พอล่าแค่ทำเมนูง่ายๆให้เพื่อนได้เห็นแค่นั้นเองว่าพอล่าทานอะไรวันนี้นะคะ จัดใส่จานผัดออกมาสีสันน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามชมพอล่าเสมอมานะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพอล่านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ